และแล้วพี่จุนก็ได้มาที่ โคราชนะครับ นครราชสีมานะครับ อันนี้คือโรงแรมที่พี่จุน ก็ตั้งใจนะมาเที่ยวโคราชว่าจะมาหลายที่นะครับ ไปเที่ยวหลายที่นะ นี่ คืออยากมานะครับ โรงแรม ที่โคราช ก็โอเคนะ ห้องก็โอเคนะครับ ก็เงียบสงบดีเนาะโรงแรมนี้ นะครับ ก็มา แล้วก็ ครั้งนี้ก็ ว่าจะ มาเที่ยว ลามาเที่ยวนะครับ5 วัน นี่ด้านนอก นะครับ บรรยากาศก็ โอเค เงียบสงบนะครับ เงียบจนแบบ เงียบมากๆนะครับที่นี่ นี่ซึ่งพี่จุนก็ชอบเนาะ ชอบแบบว่า อยู่โรงแรมแบบเงียบๆเนาะไม่วุ่นวาย คนไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะชอบอย่างนั้น นี่ประตูด้านหลังเนาะของโรงแรมก็มีระเบียงนะครับ ระเบียงที่ทางด้านหลัง นี่ก็มานะครับ ผ้าม่านก็ สวยดีนะ สีแบบนี้สามารถพี่จุนเจอผ้าม่านโรงแรมเนี่ยจะสีประมาณนี้นะ ก็จะมีตู้มีเตียงมี ทีวีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ก็มีพร้อมแหละ นะมีผ้าเช็ดตัวอะไรให้มี ก็เหมือนโรงแรมทั่วๆไปนะอันนี้บริเวณด้านนอกโรงแรมนะตอน กลางคืนเนาะพี่จุนก็มาดู ก็ เงียบนะครับโดยรอบ ก็มีต้นไม้เยอะนะ มีไฟเปิด ด้าน อันนี้โรงแรมนะ ก็กว้างเหมือนกันนะพื้นที่ของโรงแรมกว้างนะครับอันนี้ก็ติดกับถนนใหญ่เนาะ มีรถวิ่งมาแต่ว่าอยู่ในเมืองโคราชนะครับแต่ออกจะประมาณอยู่ ทางด้านนอกเมืองนิดหนึ่ง นะครับอันนี้ก็ ช่วงเช้าเนาะ ที่เคาน์เตอร์โรงแรมนะครับ บูธโรงแรมเนี่ยพี่จุนก็มานั่งเล่น มองดูกาแฟโรงแรมฟรีนะครับแต่ไม่ได้กินนะครับ <laughs> ก็มานั่งนะครับ ดู บรรยากาศเนาะ ภายนอกนะครับก็เตรียมจะเดินทางออกไปเที่ยวนะครับ นี่ ก็ตื่นแต่เช้านะครับตื่นแต่เช้าเลย นะครับ มา นี่ ก็ดูบรรยากาศเนาะก็โอเคนะโรงแรมนี้สวยดีนะพี่จุนว่า น นะครับ อันนี้ก็มา อนุสาวรีย์ย่าโมนะครับ นี่อยากมา
อยู่บน
เหลือเกินนะครับ ในที่สุดพี่จุนก็ได้มาจนได้นะครับ
ฐาน
ได้มาที่มากราบนมัสการท้าวสุรนารีนะครับ ที่อนุสาวรีย์ย่าโมนะครับ แล้วก็บรรยากาศยังเช้าอยู่เลยนะบรรยากาศโดยรอบก็โอเคเนาะอยู่ใน ใจกลางเมืองโคราชนะครับ น่าจะใจกลางเมืองแหละนะครับ นี่ดอกไม้ก็สวยนะดูแลอย่างดี อันนี้ก็คือบรรยากาศรอบนอกเนาะมีตึกรามบ้านช่องผู้คน นะครับ พี่จุนก็มองเหล่ร้านหาร้านกาแฟก่อนเลยนะครับ เป็นอันดับแรกนะครับ นี่ก็เข้าไปชมก่อนเนาะเดี๋ยวค่อย กลับมาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ขอดูโดยรวมก่อนภาพรวมก่อนเนาะ ก็ตั้งใจมาโคราชเนี่ยอยากจะมากราบ นะครับย่าโมสักครั้งหนึ่งนะในชีวิตนะครับ นี่เพราะว่าการที่เรามาโคราชเนี่ย เห็นเขาพูดกันเนาะต้องมากราบท่านเป็นอันดับแรกเลยเนาะกราบย่าโมนะครับ ซึ่งพี่จุนเนี่ย
ประตู
แน่นอนนะครับ มีจุดมุ่งหมายหลายที่นะครับ แต่ที่อยากไปก็คือ อนุสาวรีย์ย่าโม
ขึ้นไปกราบ
นะครับ ปราสาทหินพิมายนะครับ แล้วก็เขื่อนลำตะคองนะครับ หมุดหมายเนาะแล้วก็มีอีกหลายที่นะครับ ที่ยังก็อยากไปก็พยายามจะไปให้ได้มากที่สุดนะครับ ในครั้งนี้เนาะ ไปเที่ยวให้ อันนี้ประตูชุมพลนะครับ นี่ในที่สุดก็เคยเห็นแต่ใน YouTube ช่องอื่นเนาะเขารีวิวเนาะอันนี้พี่จุนมาเห็นเอง อันนี้อนุสาวรีย์ย่าโมด้านข้างนะครับ นี่บรรยากาศโดยรอบ
ย่าโม
พี่จุนชอบนะโคราชอ่ะก็คือ
เรามากราบย่า
พอดีพอดีอ่ะไม่วุ่นวายมากรถไม่ติดเหมือนกรุงเทพ ไม่อะไรมากมายนะอึกกระทึกคึกโครมเนาะไม่มีอะไรก็โอเคอ่ะเหมือนเชียงใหม่นะครับ ช่วงเช้าๆเนี่ย นะครับ บรรยากาศเหมือนเชียงใหม่ตอนที่พี่จุนไปเนาะ ก็คือถึงจะมีตึกรามบ้านช่องเยอะแยะไปหมดนะครับ แต่ว่ารถก็ไม่ได้อะไรหนาแน่นอะไรเหมือนกับกรุงเทพไม่ได้วุ่นวายอะไรขนาดนั้นเนาะ ก็ยังถือว่าโอเคเนาะบรรยากาศอย่างนี้พี่จุนชอบนะครับ ถ้าเป็นกรุงเทพนี่ช่วงเวลานี้สงสัยโอ้โหแบบ รถติดแบบชนิดที่แบบว่าขยับไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นกรุงเทพเนี่ยรถคงแบบช่วงเวลาเร่งด่วนช่วงเวลาทำงานเนาะนี่ โอ้โหชอบมากนะครับ ประตูชุมพลเนี่ยพี่จุนก็ นะครับได้ดูศึกษาข้อมูลมาว่าถ้าลอดใต้ประตูชุมพลครั้งหนึ่งเนี่ย จะได้เป็นเขยโคราชเนาะพี่จุนเลย1ครั้งเลยนะครับ แต่ครั้งที่2ก็จะได้กลับมาที่โคราชอีก อันนี้ จะอยู่ด้านหลังอนุสาวรีย์ย่าโมนะครับ กำลังบูรณะหรือเปล่าก็ กำลังทำการบูรณะซ่อมแซมมั้งครับ เพราะพี่จุนเห็น มีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมืออะไร นะครับ ทางการก่อสร้างเนี่ย นะครับ มาตั้งเอาไว้นี่พี่จุนก็ลอดประตูเนาะ เอาฤกษ์เอาชัยนะครับ ไม่ได้คิดอะไรนะครับ คือเป็นสิริมงคลและการไหนๆก็มาโคราชเนาะเห็นไหมประตูชุมพลนะครับ แล้วก็เดิน ตั้งใจจะเดินรอบก่อนเนาะรอบๆทั่วๆก่อนแล้วค่อยไป ทำการกราบไหว้ ย่าโมนะครับ นี่อันนี้บรรยากาศโดยรอบพี่จุนชอบนะเวลามาเนี่ยไปเที่ยวไหนเนี่ยพี่จุนจะดูด้านทุกรอบรอบๆนะ คือเดินดูรอบๆด้วยนะ ไม่ใช่เฉพาะสิจุดที่เราต้องการอันนี้เป็นคณะลำตัดเนาะ แต่ลำโคราชอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พี่จุนว่านะ ถ้าพูดผิดก็ต้องขออภัยเนาะ นี่อันนี้ก็จะเป็น ศาลานะครับ ศาลาที่ ด้านนอกก็จะมีโต๊ะนั่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มี คล้ายๆว่าอันนี้ตัวการ์ตูนนะครับ มานั่งอยู่ที่โต๊ะเราก็ถ่ายรูปคู่ได้เนาะนี้ที่เขามาเตรียมตัวเนาะ พวกลำโคราชนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นสวนสาธารณะที่ติดอยู่กับอนุสาวรีย์นะครับท้าวย่าโมนะครับ พี่จุนก็เดินเล่นเนาะก็จะมีแบบไห อะไรเงี้ยนะครับ รูปทรงแจกันรูปอะไรเงี้ย นะครับ แบบ หม้อดินเนาะ นี่ก็จะ เป็นเครื่องปั้นดินเผาเนาะเขาเอามาตั้ง นะครับ ทั้งสองข้างทางทางเดินนะครับ อันนี้เป็นสวนสาธารณะ นะครับ ก็อยู่ติดกับ อนุสาวรีย์เลยนะครับ พี่จุนก็มองดูเนาะเหมือนที่เชียงใหม่นะครับ ติดกับประตูท่าแพที่เชียงใหม่ก็จะมีสวนสาธารณะติดประตูท่าแพนะ ที่พี่จุนไปอะเนาะนี่ก็ดูนะครับ ถ่ายรูปคู่ได้นะ อันนี้ก็สวยก็ทางเดินไปทางนี้ก็น่าจะถ้าเดินตรงไปเนี่ยก็จะเป็นที่ว่าการจังหวัดนะครับ นครราชสีมานะครับ โคราชเรานี่แหละ นี่ก็จะมี street art นะครับ เขาก็มาพ่นสีอะไรกันตามตู้ไฟเนาะ พี่จุนก็ดูนะ หาดูแบบตาก็เหล่มองร้านกาแฟ <laughs> หาร้านกาแฟอยู่นะครับ เพราะว่าไม่ได้กินกาแฟในที่โรงแรมเนาะ นี่ก็ดู ตอนนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยนะครับ ยังเช้าอยู่เนาะ6 โมงกว่านะครับ6 โมงเช้ากว่านิดๆเนาะ นี่ นะครับ บรรยากาศโดยรอบ ก็ยังแบบบรรยากาศดีนะครับพูดจริงตอนเช้าๆอย่างเงี้ย ขนาดในเมืองนะพี่จุนรู้สึกว่าบรรยากาศดีเนาะ นี่ เราก็จะเดินมานะครับ เห็นไหมตามทางก็จะมีคนมานั่งเล่นกันเนาะ ตามสวนสาธารณะนะครับ ก็จะมี นะครับ นกพิราบอะไรเงี้ยด้วยเนาะนี่ คือพี่จุนว่านะพี่จุนชอบนี่เห็นไหม พี่จุนชอบบรรยากาศแบบเนี้ย นะครับ ถึงโคราชจะเป็นเมืองใหญ่เนาะแต่ว่าอันนี้ร้านขาย นะครับธูปเทียนดอกไม้ พี่จุนก็ซื้อพวงมาลัยนะครับ แล้วน้ำมันเชิงเทียนนะครับ มาเติมเชิงเทียน แล้วก็ธูปเทียนนะครับ นี่คาถาบูชานะครับ ย่าโมนะครับ พี่จุนก็กราบเคารพสักการะบูชาเนาะ ท้าวสุรนารีย่าโมนะครับ นี่ก็อย่างมีความสุขนะครับ นี่ในที่สุดก็ได้สมความมุ่งมั่นนะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยกราบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็มีแมวอยู่ใต้ท้องรถนะครับ น่ารักมากเลยแมวตัวนี้น่ารักมากๆเลยนะครับ กราบย่าโมเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่จุนก็จะไปกราบเคารพสักการะบูชาศาลหลักเมืองโคราชหน่อยนะ